ก่อนที่จะเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น พระองค์ต้องทรงสั่งสมบารมีมาไม่รู้ชั่วกี่กัปกัลป์ และทรงเกิดเป็นสรรพสัตว์และมนุษย์ไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติ พระองค์ทรงนำเรื่องเหล่านี้มาแสดงให้พระสาวกฟังในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงหลักธรรม เรื่องเหล่านี้มีผู้เรียบเรียงเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน เรียกว่า นิทานชาดกห้าร้อยชาติ ตโยธรรมชาดก ลูกวานรกับพ่อใจร้าย ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ ป่าหิมพานต์อันอุดมสมบูรณ์ ด้วยพืชพันธุ์และเหล่าสรรพสัตว์ มีวานรฝูงใหญ่ฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ ผู้ปกครองเป็นวานรร่างใหญ่ล่ำสันบึกบึน แต่มีจิตใจอำมหิตหยาบกระด้าง มีโมหะจริต คิดหวาดระแวง เกรงจะสูญเสียอำนาจของจ่าฝูงในเบื้องหน้า ให้แก่ลูกวานรเพศผู้ที่มีพละกำลังเข้มแข็งกว่า และมีสติปัญญาหลักแหลมกว่า บรรดาลูกที่คลอดออกมาถ้าเป็นเพศผู้ จะถูกพ่อกัดเครื่องเพศทุกตัว บางตัวก็เสียชีวิต บางตัวก็พิการ และทุกตัวไม่มีโอกาสเติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์ จนห้าวหาญขึ้นเทียมบิดาได้ วานรเพศผู้ที่ขยายเผ่าพันธุ์ได้จึงเหลือแต่เพียงจ่าฝูงผู้เดียวเท่านั้น นางวานรที่คลอดลูกเป็นเพศชาย ต่างยอมรับชะตากรรมของตนและลูกโดยดุษฎี แต่มีนางวานรท้องแก่ตัวหนึ่ง ซึ่งคิดต่าง คิดจะปกป้องลูกน้อยจากภัยนี้ ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ นางจึงหนีออกจากฝูง ไปคลอดลูกอยู่ในซอกเขาแห่งหนึ่ง นางเลี้ยงดูลูกน้อยและใช้ชีวิตกันตามลำพังสองแม่ลูก เมื่อลูกน้อยเจริญวัย ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่เป็นคุณสมบัติของวัยเด็ก ทำให้ลูกน้อยคอยซักถามผู้เป็นแม่ตลอดเวลา และมักถามถึงพ่อของตน นางวานรก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบ เป็นเช่นนี้มาตลอด ลูกน้อยก็ไม่ย่อท้อ เฝ้าอ้อนวอนแม่แทบทุกวัน จนในที่สุดนางวานรใจอ่อนยอมเผยความจริง ลูกน้อยผู้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับพลังอันมหาศาลดุจช้างสาร และมีปัญญาหลักแหลม รอบคอบ กลับไม่รู้สึกกลัวกับคำเตือนของแม่ ที่จะถูกพ่อทำร้าย ลูกสาวซีอ้อนวอนแม่วานรหนักเข้า จนนางรับปาก ยอมพาลูกน้อยไปพบพ่อ ฝ่ายจ่าฝูงผู้พ่อเมื่อแรกเห็นลูกน้อยของตนว่าเป็นเพศผู้ ก็เกิดจิตอกุศล เกรงว่าลูกผู้นี้อาจจะนำความเสื่อมอำนาจของตนมาถึงตัว คิดจะฆ่าลูกเสียเพื่อตัดปัญหา จ่าฝูงจึงแสร้งแสดงความรักความห่วงใย เพื่อปกปิดเจตนาที่แท้จริง ซักถามสารทุกข์สุขดิบอย่างมีเมตตา และขอกอดลูกน้อยอย่างห่วงหาอาทร หมายจะใช้พลังของตนกอดรัดอัดบีบ จนลูกน้อยเสียชีวิต ฝ่ายลูกน้อยรู้เท่าทันกลอุบายของบิดา จึงกอดรัดกลับบ้าง แต่ด้วยพลังอันมหาศาลของตน ผู้เป็นพ่อจึงจำยอมถอยกลอุบายนี้แต่โดยดี จ่าฝูงจึงต้องคิดหาแผนการใหม่ นึกคิดได้ว่า มีสระบัวในป่าหิมพานต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของผีเสื้อน้ำ ผู้หวงแหนสระนี้มาก ผู้ใดล่วงล้ำเข้าไปกินน้ำ หรือลงไปในสระ จะถูกจับกินจนหมด ผู้พ่อแสร้งแสดงความปลาบปลื้มลูกชาย โดยคิดจะแต่งตั้งให้เป็นจ่าฝูงแทนตน และขอให้ลูกไปที่สระแห่งนี้ เพื่อเก็บดอกบัวมาทำพิธี โดยขอให้เก็บดอกบัวขาวหนึ่งดอก ดอกบัวขาบสามดอก และดอกบัวหลวงห้าดอก รวมทั้งหมดเก้าดอก ลูกวานรรุดไปที่สระนี้ทันที เมื่อไปถึงก็เดินตรวจตรารอบๆสระถึงสามรอบ มองเห็นรอยเท้าของคนและสัตว์ปรากฏเป็นแนวมากมาย มีเพียงร่องรอยการเดินลงไปในสระ แต่ไร้วี่แววรอยเท้าของการเดินกลับขึ้นจากน้ำ จึงรู้ด้วยสติปัญญาอันหลักแหลม และปฏิภาณไหวพริบอันรอบคอบว่า สระแห่งนี้ต้องมีอันตรายแฝงอยู่อย่างแน่นอน ลูกวานรคิดหาวิธีเก็บดอกบัวให้ได้ โดยไม่ต้องย่ำลงไปในน้ำ โดยกระโดดจากขอบสระด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง อย่างโลดโผนตามวิถีวานร ระหว่างที่เหินลอยอยู่เหนือน้ำ สองมือก็คว้าดอกบัวดึงขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ลูกวานรกระโดดเหาะเหินอยู่หลายรอบ จนรวบรวมดอกบัวตามสีตามจำนวนได้ครบถ้วน ผีเสื้อน้ำที่หลบซ่อนแอบมองจากใต้สระ รู้สึกอัศจรรย์ใจตระหนักว่า ผู้ใดมีธรรมสามอย่าง คือความขยัน ความแกล้วกล้า และความรอบคอบ ผู้นั้นจะล่วงพ้นศัตรูได้ เหมือนวานรผู้นี้ จึงโผล่ขึ้นจากน้ำและสอบถามลูกวานร ถึงสาเหตุที่มาเก็บดอกบัว เมื่อรู้คำตอบก็มองเห็นความประเสริฐของลูกวานร ละความคิดที่จะฆ่าผู้ล่วงล้ำเขตแดนตามปกติวิสัย พร้อมอาสาแบกดอกบัวที่ลูกวานรเก็บได้ เดินตามหลังไปส่งกลับฝูง เมื่อผู้พ่อมองเห็นลูกชายกลับมา พร้อมกับผีเสื้อน้ำที่แบกดอกบัวตามมา รู้สึกคับข้างใจเป็นอันมาก เพราะหมายหวังจะให้ผีเสื้อน้ำฆ่าลูกของตน แต่กลับตาลปัตรเป็นตรงกันข้าม กลับเกื้อกูลเมตตาลูกวานร จ่าฝูงอัดอั้นตันใจไม่รู้จะทำอย่างไร เคียดแค้นจนหัวใจแตกสลายถึงการดับสูญ เหล่าบริวารทั้งหมดจึงตั้งให้ลูกวานรนี้ครองอำนาจเป็นจ่าฝูงต่อไป ชาติสุดท้ายลูกวานรเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า พ่อวานรจ่าฝูงเกิดเป็นพระเทวทัต ชาดกเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณธรรมสามประการนี้ประเสริฐยิ่งกล่าวคือ หนึ่ง ความเย็นทางกายใจ ไม่อ่อนแอทั้งกายทั้งใจ สอง ความแกล้วกล้าไม่ย่อท้อต่อทุกๆสิ่ง สาม ความรอบคอบ พิจารณาอย่างละเอียดก่อน จึงค่อยทำและพูด